วันนี้ผมจะมาจัดโปรโมชั่นนะครับ เอ็นนินจานะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่เล่นปลาป่านะครับ ราคาไม่แรงส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ เอ็นตัวนี้นะครับเป็นเอ็นสีเดียวนะ ตัวนี้จะเป็นสีใสนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นปลาป่านะครับ ตกสปงสปิวนะครับ ตัวนี้มีหลายขนาดมากๆนะครับ ตั้งแต่ สิบ ปอนด์นะครับสำหรับงานสปิวชิงหลิวนะครับ สิบ ปอนด์ สิบสอง สิบห้า นะครับ จนถึง หกสิบ ปอนด์นะครับ ใครที่ชอบเอาไปเล่นแบบของเถื่อนๆนะท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบนะครับ แรงเสียดสีนะครับ ตัดท่อให้ดูนะครับมาไปพร้อม เจ็บมือแล้วตอนนี้ โอ้โห จัดไป ไปตกธรรมชาติบ่อยๆ แนะนำเลยนะครับ ราคาไม่แรงนะ น่าใช้ น่าใช้